สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการ Bangkok Happiness for All โดยกรุงเทพมหานคร กับผม EQ พีรพลเสนาคุณครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมชนแสนตอ เป็นชุมชนที่ได้รับการสนับสนุนจากกรุงเทพมหานครให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร อยู่ในเขตพื้นที่บางขุนเทียนครับ เป็นเขตเดียวนะครับที่มีพื้นที่ติดทะเลที่นี่จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นท่องเที่ยวชุมชนแสนตอนะครับ เราต้องมาเริ่มที่นี่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตบางขุนเทียน ที่นี่จะทำให้เรารู้จักกับชุมชนนี้มากขึ้นครับ ผมอยากทราบที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์นะครับ
ค่ะพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเขตบางขุนเทียนนะคะ ตั้งขึ้นอยู่ภายในโรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์นะคะ เขตบางขุนเทียนค่ะ ก็จะมีเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องใช้ของคนในสมัยก่อนนะคะการทำมาหากินแล้วก็รวบรวมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของบางขุนเทียนไว้ด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ
อุปกรณ์ที่ว่าใช้ทำมาหากินนะคะ
เดินครับ
วิถีชาวบ้านของคนในบางขุนเทียนนะคะก็จะจำลอง
เออ ครับ โอ้
วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของชาวบ้านไว้ด้วยค่ะ
หลังคามุงจาก
อันนี้เขาจะเรียกว่าเรือบดนะคะเขาเอาไว้
เรือ เรือบด
ค่ะเอาไว้สำหรับพายในสมัยก่อนนะคะลำมันจะเล็กๆสักนิดหนึ่ง เวลาเปิดของพิพิธภัณฑ์นะคะ จะเปิดวันพุธถึงอาทิตย์นะคะเวลา
ครับ
9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะจะหยุดวันจันทร์กับวันอังคารค่ะ
ครับ จากพิพิธภัณฑ์ตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วครับ จะไปลงเรือชมวิถีชีวิตของชุมชนสองฝั่งคลองกันครับ ซึ่งวันนี้ครับผมนัดคุณลุงสอนไว้เขาจะพาผมเที่ยวทั้งวันเลยครับ สวัสดีครับคุณลุงสอนครับ ผมอยากจะรบกวนคุณลุงสอนพาผมเที่ยวหน่อยนะครับวันนี้
ครับได้ครับแต่อาจวันนี้แดดอาจจะร้อนหน่อยนะ
แดดร้อนนะฮะ
ร้อนหน่อยแล้วก็
ไม่กลัวหรอกลุง ลุงสอนชี้ชวนให้ผมดูวิถีชีวิตชาวบ้านผ่านบ้านเรือนทั้งสองฝั่งที่ผมนั่งเรือผ่านครับ บ้านที่เห็นจะมีใต้ถุนสูงเพื่อป้องกันเวลาน้ำท่วมครับ คนในชุมชนจะประกอบอาชีพประมงกันเป็นส่วนใหญ่ครับ
นี่คือเขาเลี้ยงหอยแมลงภู่
ครับ
แต่คุณก็จะเห็นหอยแมลงภู่เกาะ
ไอ้ที่เกาะอยู่ครับ
ที่เกาะเขียวๆ นู่นหลักเขต
หลักเขตครับ
ระหว่าง หลักเขตระหว่างกทมกับสมุทรปราการเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่คือหลักเขตที่แบ่งระหว่างกรุงเทพมหานครกับสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ครับผม
กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยที่มาเขาจะมาเที่ยวหลักเขตคือจะมาดูหลักเขตว่าสร้างอยู่แบบไหน
ฮะ ครับ
ระหว่างกทมกับสมุทรปราการ
การเดินทางโดยระบบล้อผ่านรถเมล์สาย 2 6 8 7 6 105 140 จากนั้นครับต่อรถ 2 แถวสายบิ๊กซีพระราม 2 ถึงโรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์ครับสำหรับค่าเรือในการนั่งชมวิถีชีวิตชุมชนแสนตอราคาเหมา 1,500 บาทครับ
เนี่ยชุมชนแสนตอเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ครับผมไปครับคุณลุงพาผมขึ้นนะครับ
ครับ
คุณลุงครับผมสงสัยชื่อของชุมชนครับทำไมถึงชื่อว่าชุมชนแสนตอครับ
อ๋อชุมชนแสนตอเดิมคือเป็นคล
เป็นคลอง
องแล้วไม้มันล้มเป็นสันๆเรียกสันตอพอมาก็เปลี่ยนจากสันตอเรียกเพี้ยนกันไปเป็นแสนตอ
ครับ นี่แหละครับทะเลกรุงเทพวันนี้ผมได้ชมพิพิธภัณฑ์นั่งเรือชมวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ชุมชนแสนตอนะครับแล้วก็อย่างนี้ครับปิดท้ายด้วยอาหารอร่อยๆจากโฮมสเตย์ของคุณลุงแน่วันนี้คุณลุงครับ ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวที่นี่หน่อยครับ
ถ้าท่านผู้ชมถ้าท่านใดอยากจะมาก็เชิญมาได้ครับที่ชุมชนแสนตอยินดีต้อนรับครับ
กติกาง่ายๆครับเพียงเขียนชื่อสถานที่เส้นทางการท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครที่ท่านประทับใจพร้อมกับเหตุผลมาตามอีเมลและที่อยู่ด้านล่างนี้ครับรายการของเรานะครับจะมีของที่ระลึกมอบไปกับทุกท่านเลยครับและนอกจากนั้นครับผู้ที่โชคดีได้รับการคัดเลือกจากเรานะครับจะมีโอกาสไปร่วมทริปเที่ยวกรุงเทพกับเราซึ่งจัดขึ้นทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันครับอย่าลืมส่งกันเข้ามาเยอะนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการ Bangkok Happiness for All โดยกรุงเทพมหานครแล้วครับ เจอกับผม EQ พีรพลได้ใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร